รถคีบรถนี่สิได้เงินบ่
บ่คือหรอก
มันเป็นจังได มันเป็นจังได
เสียน้ำมันพี่ไม่ว่า เสียหน้าพี่ไม่ยอมมันว่า เฮ็ดลูกน้องมันว่าเฮ็ดพี่ว่า
เออเสียน้ำมันพี่ไม่ว่าเสียหน้าพี่ไม่ยอม
แม่นครับ
โอ้จัดไปเลยบ่
ครับ
โอ้ยรับงานจังไดลูกน้อง ฮะ รับงานเด้มือขีบอารมณ์เสียเลยมื้อนี้ ห่วยมันกลืนลงบ่ค่อยดี ฮะ ไม่ใช่ไหนมันค่าข้อบ่
บ่แล้ว
ฮะ มันค่าข้อบ่
เพราะว่า
เอาไว้กันนะ
มันต้อง
กลืนบ่ลงเอาไว้ไหม
เดี๋ยวยำบ่ค่อยได้
แขวบ่ดี
เดี๋ยวบ่ดี อยากง่ายหน่อยนะ
อ่า อย่าทวงกันเอา โอ้ยอ่อยคาคอ ตายเธอจะกลืนได้
เหลือไป เรากันนะพี่นั่นเหลือไปเรากันนะ
เออ เสียแป้งกันเปล่า เออ
ว่าอยู่ผมก็ใช้กองมาแม่นั่น
โอ้ยก็อยู่ถึกมองเลยเนาะเสียแป้งเจ้าโดนไงเห็นแล้วนู่นนู่นนู่น เห็นเห็นเห็น เดี๋ยวนะเราชีพเสียรัน พอดีเมื่อคีบอยู่ติดกันนะเนี่ย นู่นระยะประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลดูดิ เห็นพอริบลี
สามพันลี่ <laughs> สามพันลี่
นะฮะ คลิปนี้พามาดู <laughs> คนจัดอ้อยของของทีมงาน ทีมงานยังก่อน ทีมงานอาทิตย์ขึ้นนะฮะ เนี่ยเขาเสียอาทิตย์นู่น ชีพวยชัย อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาสัมภาษณ์ พามาสัมภาษณ์อัน คนจัดอ้อยเสียทิศเนี่ยเคยผิดกันนักเทียอยู่เหรอกับลูกพี่
บ่ครับ
บ่มีผิดเอามาจากไหนก็เอาของฉันเลย
จังสั่นครับ
<laughs> บ่มีฮิ
บ่มี
เออนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าพนักงานดีเด่น บ่เถียงคนชีพ
บ่ครับ
คันอื่นนี่เขาเจ้าคนชีพกับคนจัดนี่บ่ถือกันดิ
แม่นบ่
แม่นคันนี้ดิ
เฮ้ยบ่ได้ครับวันนี้
ถือ
ไปเบิด
ถือกันขนาด
ครับ
เอามาในเฮ็ดเบิด
มีแต่บาทเมื่อบาทเมื่อล่ะ
มันสิเมื่อเป็นได
เถียงกันนิดหน่อย
อยากเถียงกันเป็นได
ครับคุณมีเมียคุณมีเมียครับ
โอ้ <laughs> รถชีพมีเมียอันเขาจัดบ่มีเมีย ก็เลยเถียงกัน
เถียงกัน
เออแสดงว่าคนชีพอยากเมื่อมันบ่คำมาเนี่ย
บ่รู้กันนะครับอันนี้
<laughs> พากันรับงานจังไดก็เดี๋ยวนี้ฮะพากันรับงานจังได
มันก็ตัดไว้บ่ทันบ่
บ่ก็รับงานโอ้มึงอ้อยบ่รับงาน
โอ้ยมันก็เบิ่งที่มือก่อน
สิได้สิได้เงินบ่ล่ะอันรถรถชีพรถนี่ ฮะ รถชีพรถนี่สิได้เงินบ่
บ่คือหรอก
มันเป็นจังได มันเป็นจังได
เสียน้ำมันพี่ไม่ว่า
<laughs>
เสียหน้าพี่ไม่ยอมมันว่า เฮ็ดลูกน้องมันว่าเฮ็ดพี่ว่า
เออเสียน้ำมันพี่ไม่ว่าเสียหน้าพี่ไม่ยอม
แม่นครับ
โอ้จัดไปเลยบ่
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ถือดวงไงถือมีดบ่ได้ฟันเด้อจังซี่มึงแน่ กูอยู่อะยะอยู่ ผู้น่ะที่จะได้อันแต่ละคีบนี่จนรับ อันผู้จัดทั้งจัดอ้อยทั้งรถเนี่ย
บ่รับได้ครับอืม ยำอยู่เรื่อยครับนี่
อุ่น อุ่นลงคนพาอ้อยพาอ้อยกินทา โอ้ยทีมงานทีมงานแต่เว้นขึ้น
บ่รับครับยำอยู่เลยนะ
เออน่ะยำอ้อยจั่วจั่ว ยำลงมาล่ะ
โอ้ยแบบนี้
เออ เอา
มันจะไปยังไงเดี๋ยวกันคนที่จะไหวละ
ทางนี้ย่านย่านทางนั้นได้ลื่นทางนี้ก็เอาคือกันแล้วจัดไป เอ้ยกินข้าวก็คือเอาพ่อก่อนจ้ะ
ยิงกันนะ
ฮะ
ยิงกัน
กินคือกัน กินยำจังไดเนี่ยเวลายำ <laughs> เอาไว้กันนะเอาไว้กันนะ
แล้วนั่นอะไร
อ่ะ
แล้วนั่นอะไร
บ่ไม่เห็นไม่เห็นเอาไหม เอาไหมไหม
โอ้ยไม่เห็นก็ไม่ได้แล้วไปกัน พลาดไปแล้วไม่เห็นเหรอ มาแล้วคุณ
โอ้พลาดเลยกล้องจับบ่ทันกล้องจับบ่ทันเอาไหม
ความเร็วของการกินเนาะ
โอ้มึงมึงพาพาอ้อยกินแล้ว โอ้สุดยอดจริงทีมงานนี่ แน่นอนแน่นอน มึงเนี่ยพาอ้อยกินจนจนจุดเลี้ยวแล้วรถขี่จำพันมาหอดอยู่มึงเนี่ยปุ่นอ่ะ
บอกกูแขกราคาพร้อมมือไปซะก่อน มือถีบไปซะก่อน
อันรับงานยังได้อ้อยสั่นไปยังพากันรับอยู่ อันอ้อยอยู่ของว่าว่าดึก
ไม่เจ๊น้ำมันพี่ไม่ว่า ทำไม่ใจเนาะ
อืมเสียน้ำมันพี่ไม่ว่า
เสียหน้าพี่ไม่ยอม
เสียหน้าพี่ไม่ยอม
งั้น อืม พูดพูด
เอากิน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 ให้มันกันนะ กินได้กินหน่อย <laughs> ยำลงอยู่บ่ มาทางไหนมาทางไหน
อืม พูดแล้วอีก
ฮะ
แล้วอีกแล้ว
เราอีกแล้วบ่ เราอีกแล้วขีบมายังเหลาอ้อยอยู่ ห่วยมันแม่นอ้อยยี่บ่เนี่ย มันแม่นอ้อยแล้วแกแกยังไงนี่ก็ขีบยังมานี่โอ้ยว่ามันขีบหยาฆ่ามาเว้ย เอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลให้ฟังนะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล <laughs> มือขีบอารมณ์เสียแล้วมือนี่ โอ้ยรับงานยังไงลูกน้อง ฮะ รับงานได้มือขีบอารมณ์เสียเลยมือนี่ ห่วยมันกลืนลงบ่ค่อยดี ฮะ ไม่ใช่ไหนมันฆ่าข้อบ่
บ่แล้ว
ฮะ มันฆ่าข้อบ่เอาไว้กันนะ
โอ้ย มันต้อง
กลืนบ่ลงเอาไว้ไหม
เดี๋ยวยำบ่ค่อย
แขวบ่ดี
เดี๋ยวบ่ดี อยากแน่หน่อยนะ
อ่า
อื
อย่าทวงกันเอ้า โอ้ยอ้อยคาคอ ตายเธอจะคืนได้
เหลือไป เรากันนะพี่นั่นเหลือไปเรากัน
ฮะ เสียแป้งกันเปล่า เออ
ว่าเราอยู่ผมไม่ใช่กองมาแม่นั่น
โอ้ยก็อยู่ถึกมองเลยเนาะเสียแป้งเจ้า โอ้คืนมาลงเลยบ่อ้อย มันเป็นยังไงลูกน้อง ฮะ มันคืนมาลงมันไปติดอยู่ลูกกระเดือกนี่บ่
ไม่รู้กันนะพี่ ไหลออกสองสองแม่งขนาด
สองสองสองสามเป็นสติ
โอ้ย
อืม มึงแน่เธอจะได้แต่ละขีบจนนั่งหลับ
อืมบ่ถูกว่าเนาะต้องตายว่ะ
ไว้ เฮ็ดอ้อยจังสิบ่ต้อง
ที่มาอะไรไหมพี่
ฮะ
ที่มาอะไรไหม
เฮ็ดอ้อยจังสิบ่ต้องเฮ็ด
แต่มันที่เรียกอยู่พวกกันนี่บ่เตรียม
ไอ้ว่านอนนอนอยู่หั่นซื่อๆดีกว่า
ที่มาอะไรถึงมาเตรียมด้วย
จักไรก่อน
ที่มาอะไรครับ
นี่ครับ
แม่ครับ
พื้นที่สิบห้าไร่ด้วยนี่พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ พื้นที่สิบห้าไร่ยังพันละเครื่องพ่วงอ้อยสิเบิดละนี่ อ้อยยอดได้ครับสิบห้าไร่ เห็นปะ
แม่น
เอาคืน มันเป็นยังไงมันสมหรือมันหวาน
น้ำตาลมากดูพี่
โอ้แต่มันมันเป็นยังไงมันแค้นบ่ มันแค้น
ไม่ร่วงมันได้ปะ
มันไม่อยากลง
แม่น
มันแค้น
มันบ่แค่มันเหมือนร่วงอ่ะต้องไปย่ำลงเลย
โอ้ โอ้มันต้องได้กระทุงลงไหมวะ
โอ้
โอ้สุดยอดอีหลีฮะ ลูกน้องเสียทิศสุดยอดจริงๆฮะ เอาเบิ้ลเข้าไปมึงอ่ะ ลงรถมาเนี่ยขาสิย่างได้บ่ล่ะเฮ้ย <laughs> ขีบอ้อยทั้งวันเพิ่งจะได้ครึ่งแปลงนี่เออครึ่งครึ่งรถนี่ สิบห้าไร่ฮะไม่เต็มพ่วง อ้อยยอด เออ บ้านผมมันว่าบ่ได้ว่าอ้อยยอดด้วยนี่ยอดอ้อยฮะ นี่ครับ ปลูกอ้อยอย่างนี้นอนอยู่บ้านดีกว่าเนาะน้อง
นอนอะไรเนี่ยให้
นอนอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นไง
นอนได้เอาลูกได้เอาลูก
<laughs> ได้เอาลูก คนจัดอ้อยสุดยอดอีเลย ไอ้บอกว่าเวลาเวลาขีบไปขีบอ้อยมาเนี่ยลงไปนั่งอยู่โฮมซะก่อน ลงไปนั่งอยู่โฮมซะก่อนเทื่อเขาสิมาเป็นสมองหุ่นตัวละขีบเนี่ยนะ
บ่เสียระบบ
เสียระบบ โอ้แสดงว่าของเขาดีอีหลีดิเนาะ
แน่นอนแน่นอน
แน่นอน ของเขาดีขนาดป่ะ
บ่ได้
อะไรก็เกาหลี
เฮ็ดงานที่เขาห่มอยู่ตลอดมันบ่แม่นเฮ็ดงาน
<laughs> โอ้แสดงว่าเสียระบบเล่นบ่ ถ้าเฮ็ดงานนี่เขาห่มบ่แม่นแล้วแม่นบ่ นอนอยู่เฮือนดีกว่าเนาะ โอ้สุดยอดอีหลี
มันอู้ซ้ำอู้
เออ
อยู่ห่ม
<laughs> เออ ตรวจสอบ ซี ซี เอ็ด อีกแล้วเอ้า จัด
เริ่มหิวข้าวแล้วแล้ว
เริ่มหิวข้าวแล้ว อ่า
ตีหาไปแล้วพี่
วัดน้ำตาลอีกแล้วครับ หวานบ่หวานนี่ต้องต้องตรวจซะก่อน
โอ้ยเสียเต็ม
ก่อนก่อนสิผ่านโรงงานนี่ว่าว่าสิได้ C สิบสี่ ซี ซี เอ็ด บ่
แต่ว่าเนี่ย โกแขกพันสองอ่ะนะ พันสองเทื่อแล้วโกแขก
อ่า
เออ ไปหมูอยู่
เอา ยันยันยัน อืมเอ้ยเอ้ย
กูเตรียมรถนี่เลยครับ
เออ
คันใหญ่ดีครับ
คันใหญ่แล้วอีหลุงเนาะ
บ่หาถุงแล้วไว้เลี้ยง
<laughs> อาทุ่มเลยบ่น้อง สิบ สิบหาไรเนาะโอ้ลองมึงเหรอมึงในอ้อยว่ามัน บ่ต้องเอาคีบมาคีบหรอกไอ้ว่าเอาแหนบ
มาบ้านได้สุดพอ
อ่า อ่า
ก็มืดบ่ได้ออก
บ่ได้ออก <laughs>
โอ้ยมันยังเป็น
นู่นรถคีบเสียรัน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ไม่เห็น
แต่อยู่บางที่ลงๆเดี๋ยวเห็นอยู่
นู่นไงเห็นแล้วนู่นนู่นนู่น เห็นเห็นเห็น เดี๋ยวนะรถคีบเสียรัน พอดีเมื่อคีบอยู่ติดกันนะเนี่ย นู่นระยะประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลดูดิ เห็นพอริบลี
สามพันลี่ สามพันลี่
เห็นไหม เออยังก่อน สามพันลี่โอ้ว่ามันหนังจีนบ้านี่ ว่ามันหนังจีน เอาใส่ไทยนี่ใส่ไทยบ่
บอกกูแขกกันเนี่ย บอกไปก่อนเนี่ย ขึ้นเนี่ย เกียบจอยลุกขึ้นก่อน
เนี่ยคลิปนี้ก็ว่ามีหยังหลาย พามามึงเขาจัดอ้อยเสียทิศ ทีมงานตะเวนขึ้น เออฟันให้เขามึงแน่เออ
เอาฟันเนาะ
เออ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
บ่มีผิดหวัง
อ่าวันนี้พี่รัง เฮ้ยกว่าสิเต็มยืนถ่ายเป็นชั่วโมงเนาะแต่ละคลิปนี่
มาแล้วเออ ได้แล้วได้แล้ว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละเอาน้องบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ <laughs>